เอโยกลับมาอีกครั้งกันในเกมเฟิร์สกันอีกครั้งหนึงนะซึ่งในครั้งนี้นะครับนะหลังจาก อี พี ที่แล้วนะเราได้ทำการนั่งทำเบ็ดเมอร์ลินสตาร์ไปนั่นเองนะแล้วก็เป็นคลิปเดียวของสัปดาห์ที่แล้วเลยนะและในครั้งนี้นะครับนะเบ็ดที่ทำการเข้ามาใหม่นี้ซึ่งนี้มีเบ็ดที่มีชื่อว่า Silly Fun Happy Lot นั่นเองนะเดี๋ยวนี้เราจะมาทำกันนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะนี่ฮะโดยตัวละครนะครับนะที่เราทำ quest ก็คือเจ้าตัว Silly Clown ตัวนี้เลยนั่นเองนะและสถานที่ทำครับก็คือเหมือนเดิมเลยห้องดนตรีเหมือนเดิมเลยที่แหล่งเป็นแหล่งรวมสะสมพวกเบ็ดลับอะไรพวกนี้นะโดยห้องดนตรีนะครับก็จะอยู่ที่เจ้าตัวฐานน้ำตกนะแล้วก็จะเข้ามาถ้ำมาโดยที่การจะเปิดห้องดนตรีนะครับเราต้องมีหิน enchant ที่เป็นชื่อว่า Chaotic นะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะเมื่อกี้นี้ผมค้นเจอในกระเป๋าอยู่นะอ่านี่ครับผมนะหิน Chaotic นะครับจะเป็นสีดำอย่างนี้เลยนะแล้วเราก็ทำการไปใส่ที่ก่อนเข้าห้องเจ้าตัวห้องอ่าห้องดนตรีนะครับนะโดยหิน Chaotic เนี่ยแหละครับเราต้องทำการใช้เจ้าตัว enchant นะซึ่งสามารถรีหา enchant ได้จากหิน enchant ปกติแล้วนะโดยเจ้าตัวหิน enchant เนี่ยครับผมใส่ไปที่ตัวนี่ครับ carrot rose นะนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละครับนะที่ผมใส่ไว้นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับนะซึ่งตอนนี้ผมรับ quest มาแล้วเป็น quest แรกนะอ่าเป็นใครไม่เห็นนะนี่อยู่ที่ทางซ้ายนะผมรับไปแล้วเขานะก็คือเจ้าตัวเป็น quest ก็คือ ยี่สิบบอลลูนที่ต้องเก็บนะซึ่งตอนเช้าน่ะผมก็นั่งบ่นไปนะว่าแม่งเอ้ย quest ทำไมทำไม่ได้สักทีว่ามัน bug คืออ่าเดี๋ยวผมเปิดคลิปและ stream อยู่นะนี่ผมเก็บไม่ได้เว้ยและมันก็ bug เว้ยคือ bug แบบ bug จนงอมอ่ะคิดสภาพมัน bug จนงอมเลยเว้ยนะอ่ะซึ่งตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะก็คือเหมือนเกมน่าจะแก้เรียบร้อยนะมาเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะไป let's go ไปเดี๋ยวเราเริ่มที่ละเกาะก่อนเลยแล้วกันนะมาเราเริ่มที่เกาะแรกก่อนเลยแล้วกันนะมาเกาะแรกนะครับนะก็จะมีเจ้าตัวลูกโป่งอยู่สองอันนะซึ่งก็ตรงนี้ครับผมศึกษาที่แรกนะนี่นี่มาตอนนี้ผมผมเก็บได้เลยเว้ยนะก็คือไอ้เกาะนั้นนะผมเก็บไม่ได้เลยเว้ยคือมัน bug หรืออะไรไม่รู้มันไม่สามารถเก็บได้เลยนะนี่ฮะก็คือนี่นะก็คือสถานที่แรกนะก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับนะก็เก็บไปเลยครับอันแรกนะนี่เก็บไปนี่เรียบร้อยอันแรกเรียบร้อยครับผมนะแล้วก็อันที่สองนะครับก็คือเป็นอยู่ที่เกาะแรกเหมือนกันเลยนะเดี๋ยวเราทำพร้อมกันเลยนะอันนี้คือผมทำพร้อมกันดูนะเผื่อใครที่ยังไม่ได้ทำนะอ่าเดี๋ยวเรานั่งทำในคลิปวิดีโอนี้เลยนะเองนะครับนะมาอันที่สองน่าจะอยู่ที่แถวๆนี้อ่ะมาแถวๆนี้เขาบอกว่ามันอยู่หลังหินตรงนี้นะนี่หลังหินตรงนี้ซึ่งเดี๋ยวผมต้องอ่าปีนหลังคาขึ้นไปใช่ไหมอ่านี่หลังคาอ่านี่ไงถึงแล้วนะเรียบร้อยอ่ะได้เร็วนะอันที่สองนั่นเองนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราต้องทำการนั่งเรือไปนะซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางไปที่เจ้าตัวเกาะอ่าลอซิเบย์เลยนะลอซิเบย์ซึ่งเกาะลอซิเบย์มันก็จะอยู่ทางนี้นะนะไปเลยครับผมนะการอ่าไปลอซิเบย์โอเคนี่ถือและลอริสเบย์นะอ่ะโดยเกาะนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดสองอันนั่นเองนะซึ่งอ่าผมต้องใช้เวลาเดินหานะมันจะมีสถานที่หนึ่งครับที่อยู่ตรงมุมสะพานซึ่งอ่ามุมสะพานนี่มันสะพานไหนเอ่ยผมขอหาหนึ่งนะเขาบอกว่าอยู่ที่มุมสะพานซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นสะพานตรงนี้หรือเปล่านะอ่าเดี๋ยวผมขอถามแลบแล้วกันนะคือเดินหาอยู่หาไม่เจอนะเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเดินอ่าวนหาแป๊บหนึ่ง อ่านี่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 เจอแล้วผมนะจะเป็นสะพานที่อยู่ตรงนี้นะคือเราเดินขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะนี่ครับผมนะก็เป็นอันที่สองเก็บมาเลยนะนี่อันที่สองไม่ใช่อันที่สามแล้วนะโอเคตัวอันที่สี่ที่เราจะเก็บกันต่อมันอยู่บนยอดนั้นเลยเว้ยโอ้ น่าก็ดูเห็นเห็นยอดเห็นยอดปลายแล้วนะนี่ตรงปลายนี้นะนี่ครับมันอยู่ตรงนี้นั่นเองนะซึ่งอ่านี่ครับผมเดี๋ยวเราต้องปีนขึ้นไปเก็บกันซึ่งเดี๋ยวผม time-lapse เลยละกันนะซึ่งเวลาการใช้ปีนเนี่ยเราเนี่ยต้องมีทักษะในการปีนนี่นะคุณดูนะอ่าเห็นไหมหาพยายามหามุมนะพยายามหามุมพยายามหามุมไว้ซึ่งก็โอเคใครจะปีนตามผมก็ตีมาได้เลยนะโอเคไปเดี๋ยวเราทำคลิปกันเลยดีกว่านะจะได้ไม่ล่าช้าไป let's go เฮ้ยตอนแรกนึกว่าหินอันนี้ไม่ใช่มันอยู่นู่น โอ้โหอยู่นู่นโอเค time-lapse ต่อครับ อ่าถึงแล้วนะนี่อยู่นี่เลยนะอู้โอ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 ้เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเฮ้ยดีนะดีนะยังรอดได้นี่ครับผมนะอันที่สี่นะแล้วก็เก็บมาเลยนะครับผมนะนี่เรียบร้อยนะอันที่สี่ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันต่อเลยดีกว่านะซึ่งสถานที่เราจะไปต่อไปอ่ะก็คือเจ้าตัวเกาะ Lost Jungle นั่นเองนะเดี๋ยวเราเดินทางที่เกาะ Lost Jungle เลยดีกว่ามาตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะเกาะ Lost ไม่ใช่ Lost Jungle นะซึ่งไอเกาะนี้แม่งโอ้โหบอกเลยนะวุ่นวายแน่ๆนะเดี๋ยวซึ่งผมขอเวลาหาก่อนแป๊บหนึ่งนะคือมันอยู่เกาะนี้เว้ยแต่วันนี้คือมันอยู่ตามอ่าต้นไม้ซึ่งอ่าต้นไม้ต้นไหนแล้ววะพี่นะคือมันเยอะเกินนะจังหวะนี้น่าจะต้องหาสักพักใหญ่เลยแหละเดี๋ยวผมเดินหาแป๊บหนึ่งนะคุณดูนะคือต้นไม้มันเยอะเกินเดี๋ยวผมหาก่อนตอนนี้คือผมรู้จุดเพียงแค่ว่ามันเป็นตรงหินโค้งเว้ยแล้วซึ่งอ่าหินโค้งนี่มันหินอันไหนกันวะเนี่ย โอ้โหแม่ง โอ้ดูเจ๊กี้ใช้เวลาหาสิบนาทีอันนี้อันเดียว เจอสักทีโอ้โหนะครับทุกคนนะตอนนี้คือผมเจอแล้วครับตัวสาอันที่ห้านะโอเครับมาเลยนะนี่อันที่ห้าเว้นไว้ผมนะอันที่ห้าเนี่ยตอนแรกนี่มันอยู่หินอันนู้นตรงนู้นเลยเว้ยแต่คนดูตรงนู้นแบบไกลๆเลยเว้ยนะสรุปก็คือไม่ใช่ครับผมไม่ใช่นะมันอยู่ตรงตรงนี้เว้ยหินที่เป็นหินโค้งอ่ะแล้วแบบมันอยู่ตรงหน้าเกาะพอดีเลยนะก็แบบโอ้โห แล้วผมวนอยู่ตรงนั้นประมาณเจ็ดโอ้โหสิบนาทีได้มั้งตรงนั้นอ่ะโอ้โหกว่าจะเจอตรงนี้อ๋อผมใช้เวลาหาประมาณสิบนาทีได้อ่ะพูดตรงอ่ะอันเนี้ยนะไปคุณดูเดี๋ยวเราไปที่เกาะต่อไปกันดีกว่านะเกาะที่ผมจะหาต่อไปคือเกาะอ่า Sunstone นะเดี๋ยวเจอที่เกาะ Sunstone เลยครับคุณดูมาครับตอนนี้ถึงเรียบร้อยนะ Sunstone นะซึ่งไอ้จุดนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเกาะใหญ่ปะถ้าผมเท่าที่ดูมานะน่าจะเป็นเกาะใหญ่หรือเปล่าปะเดี๋ยวขอเวลาหาสักครู่นะคนดูที่ Sunstone นั่นเองนะครับอ่าโอเคนี่ครับเจอครับ Sunstone นะจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ Sunstone นะครับก็อยู่ที่ด้านบนเลยนะก็คือเราขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะแล้วก็เฉียงมานิดนึงครับนี่จะอยู่ตรงนี้เลยครับ Sunstone นะเรียบร้อยอันที่หกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอันนี้หาง่ายไปเดี๋ยวเราไปที่อ่าเกาะต่อไปเลยครับนะซึ่งเกาะต่อไปที่ผมจะไปเนี่ยก็คือเจ้าตัวเกาะ Castaway นะไปเดี๋ยวเราเดินทางที่เกาะ Castaway กันต่อเลยนะครับโอเคบอกก่อนนะไอ้เกาะ Castaway เนี่ยที่ผมไปหามาเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ในเกาะ Cast Away นะมันจะอยู่เป็นข้างๆเว้ยนะซึ่งเกาะข้างๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่านี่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 เกาะนี้เกาะนี้เกาะนี้ครับผมนะให้มาตามทิศ N นะครับนี่เกาะนี้เกาะนี้เลย ชื่อบิ๊กเครนะเกาะที่มันมีอ่าอันนี้รับอันนี้อยู่รับนะก็คือเป็นนี่ครับผมจะมีเป็นอ่าตะแกรงลับครับแล้วก็นี่เห็นไหมห้องลับอยู่นี่นี่ซึ่งก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับสำหรับที่ Away นะอันที่เจ็ดนั่นเองนะครับอันนี้ก็หาง่ายนะส่วนอันต่อไปเป็นอันที่แปดที่เราจะหากันโดยอันที่แปดที่เราจะหากันเนี่ยมันก็อยู่โซนโซน Castaway ครับก็จะเป็นไอ้นี่ The Act The Act ใช่ใช่ใช่ที่ซื้ออ่า Destiny Road นะนี่ที่ซื้อ Destiny Road อันนี้ไม่ต้องอ่าตัดอะไรนั้นนะเราหาต่อเลยนะนี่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 เลยก็จะอยู่ใกล้ๆกับเจ้าตัวนะครับที่ซื้อไอ้ Destiny Road นะอันที่แปดง่ายๆไปเสร็จแล้วนะครับผมนะไปกันต่อที่ Cast Away เลยนะครับอันนี้ Cast Away มาถึง Cast Away แล้วนะสถานที่ที่ต้องหานะครับมันจะอยู่ที่ตรงโซนหินโค้งนี่นี่เห็นว่าหินโค้งเนี่ยซึ่งผมอ่าต้องเดินขึ้นไปนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นหากันเลย อ่านี่ครับสีแดงเด่นเลยอย่างนี้นะอันที่เก้านะครับผมนะกดไปเรียบร้อยนะอันที่เก้านั่นเองนะครับต่อไปอันที่สิบของเราที่เราจะหากันโดยอันนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงอ่าโซนที่เรียกว่าอ่าเกาะที่เราไป enchant กันอ่ะอ่าเกาะ enchant อ่ะก็อยู่ใกล้ๆนะก็นี่นี่นี่เกาะที่ enchant อยู่ใกล้ๆเลยนะนี่เราก็ขับเรือมาใกล้ๆเลยนะปึ๊บโดยที่มันที่ enchant เนี่ยมันจะอยู่ตรงใกล้ๆนี้เลยนะนี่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 อยู่นี่แถวๆนี้นี่นี่นี่จะแล้วจะอันที่สิบนะนี่ตรงนี้เลยใกล้ๆครับผมนะสำหรับ enchant อันที่สิบนะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่เกาะต่อไปกันเลยครับซึ่งเกาะต่อไปเนี่ยนั่นก็คืออยู่ที่เกาะโบราณนะฮะเกาะโบราณเนี่ยก็จะอยู่ที่เอ่อเรียกว่าอะไรชื่อเกาะว่าเอเซลนะมันโดยที่สถานที่มันอยู่เนี่ยมันอยู่ที่ตรงโซนแบบบนสุดเลยมั้งนะถ้าผมจะผิดอ่าเดี๋ยวเราไปเอเซลเลยมันจะอยู่ที่บนสุดเลยนะซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะอ่าอ้าวโอ้โหจมน้ำเดี๋ยวนะเฮ้ยจมน้ำเดี๋ยวนะ creeper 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 โอเค ชีโดดจมน้ำเรือแม่งระเบิดโอ้โหมาสถานที่นี้ครับนะก็คือ Cursed Isle ไม่ใช่ไอชื่อ Isle พูดผิดนะนี่ครับมันจะอยู่ตรงโซนนี้เห็นบนบนปะนี่บนนี้เลยนะเดี๋ยวเราเดินทางขึ้นไปกันเลยนะครับผมนะนี่นี่เห็นแป๊บๆเห็นแป๊บๆมามามานี่ครับผมนะก็อยู่ตรงนี้เองนะอันที่สิบเอ็ดของเรานะมันจะเป็นจุดที่อ่าใกล้กับแคมป์ไฟตรงนี้นั่นเองนะครับนะใกล้ๆกันเลยนะโอเคอันต่อไปเกาะต่อไปที่เราจะไปหากันนะครับก็คือเกาะมัชโกรฟใกล้ๆตรงนี้กันเลยนะมัชโกรฟแต่ซึ่งผมเห็นแล้วมัชโกฟแต่ไม่แน่ใจว่ามันอยู่โซนตรงไหนแต่เหมือนเห็นว่าเป็นโซนตรงหินนะนะมัชโกฟเดี๋ยวเราเดินทางที่มัชโกฟกันต่อเลยนะครับทุกคนว้ายมาครับมัชโกฟนี่นี่นี่เจอแล้ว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 คุณดูนะมัชโกฟอยู่ตรงนี้เองครับผมนะนี่อันที่สิบสองกดไปเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะก็อันที่สิบสามนะเหมือนผมจะพลาดที่เกาะแรกไปหรือเปล่านะเหมือนมันจะมีทั้งหมดอ่าสามอันนะเดี๋ยวอ่าเรียกว่าไงดีเดี๋ยวเรากลับไปที่เกาะแรกกันก่อนแป๊บหนึ่งนะคนดูเนี่ยคนดูเหมือนผมจะพลาดไปเลยไปที่เกาะแรกอ่ะมีเมื่อกี้นี้ไปแอบอ่า research มานิดนึงครับนะว่ามันอยู่ตรงหลังเกาะเว้ยซึ่งตอนแรกหลังเกาะเราไม่ได้ไปดูเลยใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะเนี่ยในคลิปเราจะไม่ไปดูนะ research มาอยู่หลังเกาะแถวแถวนี้มั้งไม่แน่ใจเดี๋ยวลองเดินหาสักครู่นะคนดูอ๋อมันไม่ได้อยู่ที่นี่เว้ยคนดูโอเคผมรู้แล้วมันจะเป็นเกาะที่เป็นเกาะเล็กๆครับนะถ้าจะไม่ผิดมันจะชื่อว่าอะไรเฮดล็อกเฮดล็อกสักอย่างอ่ะอ่ามันจะเป็นเกาะเล็กๆเว้ยซึ่งไอ้เกาะเล็กเนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังนะแต่เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับอ่านี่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 ไม่ต้องละเจอแล้วครับผมนะนี่มันอยู่ตรงเกาะนี้เว้ย เอออยู่เกาะนี้นี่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 เจอแล้วนะโอ้โหนี่ครับผมนะอันที่สิบสามเราเจอเรียบร้อยนะมันไม่ได้อยู่ที่มูสวูดนะเมื่อกี้นี้ผมไปดูผิดพลาดมานะอันต่อไปนะครับอยู่ที่ Snow Cap อันที่สิบสี่ไปครับเดินทางกันต่อ Snow Cap อ่า Snow Cap อยู่ไหนโอเคนี่นะไปเดี๋ยวเราทำเป็น Snow Cap กันต่อเลยถึงแล้วนะครับ Snow Cap โดยสถานที่ที่มันอยู่นะครับนะผมถ้าที่ไปหามาเนี่ยมันจะเป็นอยู่โซนอ่าที่เสกเรือด้านหลังปะเมื่อกี้นี้โอเคผมว่าน่าจะตรงนี้แหละมั้งที่เสกเรือด้านหลังนะครับใช่หรือเปล่านี่เห็นแล้วแดงๆเห็นแล้ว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 ครับผมนะแดงๆนี่อันที่สิบสี่กดไปเลยนะที่สิบสี่เรียบร้อยครับผมนะไปเดี๋ยวเราไปเกาะกันต่อไปกันต่อครับนั่นก็คือเป็นเกาะที่อยู่ใกล้ๆกับ Forsaken ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นเกาะอะไรนะโอเคมาผมนะมาถึงเรียบร้อยครับ Forsaken นะแต่ว่า Forsaken เนี่ยครับเหมือนมันจะมีอยู่ทั้งหมดอ่าสองอันนะรวมเกาะที่มันอยู่ใกล้ๆกันด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปเอาอันแรกก่อนแล้วกันนะที่ Forsaken นี่ครับผมนะอันที่สิบห้าของเรานะก็คืออยู่บนหัวกะโหลก Forsaken เลยเรียบร้อยครับผมนะได้มาแล้วนั่นเองนะครับแต่ก็ที่สิบหกเนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ที่เกาะใกล้ๆกับ Forsaken ซึ่งมันมีไม่กี่เกาะก็น่าจะเป็นเกาะนี้หรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองเดินหาสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคเจอสักทีอ๋อใครได้บอก Forsaken ไม่ใช่ครับผมมันอยู่ที่แกลีฟไว้คุณดู <laughs> มันอยู่แกลีฟโอเคคุณดูผมเจอแล้วครับนะตอนแรกผมก็งงเว้ยมันมีเกาะอะไรที่มันหน้าต่างอย่างนี้เด้อผมว่าไม่น่าใช่มันคือมันคือเกาะเอานี่ครับผมนะเกาะอ่าแกลีฟนั่นเองครับผมนะเดี๋ยวจะร้องไห้มันอยู่ตรงนี้ไว้แกลีฟนะครับผมนะโอเคไปกันต่อครับผมนะอันที่สิบเจ็ดซึ่งอันที่สิบเจ็ดเนี่ยอ่าอันนี้เริ่มง่ายขึ้นมาหน่อยละงานที่สิบเจ็ดนะก็จะอยู่ตรงที่อ่าประภาคารนะผมใช้มันเรียกว่าไงดีอะเรียกประภาคารหรือมันเรียกว่าอะไรอะน่าจะเป็นเออนี่นี่เนี่ยผมเรียกว่าแท่นอ่าแท่นจอดน้ำมันแล้วกันนะตรงนี้นะอันที่สิบสี่นะครับผมนะให้ใช่ที่สิบเจ็ดแล้วนะสิบสี่ สิบสี่อะไรแล้วนะโดยนี้เนี่ยครับมันอยู่ข้างบนนะเราต้องทำการอ่าปีนขึ้นไปนะนี่นี่ปีนขึ้นไปครับผมนะโดยนี้เนี่ยง่ายหน่อยครับมันอยู่ตรงที่อ่าหน้าต่างนะหน้าต่างหน้าต่างนี่อยู่หน้าต่างตรงนี้นั่นเองนะครับนะมันอยู่ข้างนอกนะแต่เรามาเก็บข้างในนะครับผมนะนี่สิบเจ็ดนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปอันต่อไปกันเลยดีกว่านะซึ่งอีสามอันนี้เนี่ยผมว่าผมงงแน่ๆอีกสามอันเนี้ยนะครับไปเดี๋ยวเรารอดูครับว่าอีกสามอันนี้มันคือที่สถานที่ไหนนะผมขอหาแป๊บหนึ่งโอเคเรากลับไป Forsaken อีกรอบนึงครับเราคนดูอันที่สิบแปดนะโดยนี่นะครับให้เราเนี่ยมาตรงที่สี่เบิกเลยใช่ไหมแล้วก็ตรงมาที่ทิศนี้เลยนะ R S W นะครับค่อยๆตรงมานะฮะค่อยๆตรงมานี่เห็นปะมันจะมีเกาะเป็นเกาะเล็กๆอยู่นี่ครับผมนะก็จะมีเจ้าตัวนี้อยู่ตรงนี้เองนะเราก็เก็บเลยนะครับนะอันที่สิบแปดนั่นเองครับนะแล้วก็ยังไม่จบครับนะอันนี้ยาวต่อนะเลยหันซ้ายมานิดนึงครับนะก็จะเจอเกาะนี้ครับเป็นเสาอะไรสักอย่างครับนะอยู่นี้นะนี่นี่อันที่สิบเก้าอยู่ตรงนี้นะครับบึ้งไปครับผมนะเหลืออีกเพียงแค่หนึ่งอันสุดท้ายเท่านั้นครับนะเดี๋ยวเราหากันต่อนะครับอันสุดท้ายนั่นเองนะฮะโอเคสุดท้ายครับนะก็ที่ผมหาครับก็อยู่ที่เจ้าตัวเกาะเทเลฟินนะครับนี่อันสุดท้ายครบแล้วนั่นเองนะฮะเรียบร้อยนะยี่สิบจุดนะครับผมใช้เวลาในการหาไปจำนวนทั้งหมดสี่สิบนาทีนะครับในคลิปวิดีโอเดียวโอ้โห นานมากนะมันเสียเวลาด้วยการหานี่แหละครับนะก็นี่ครับผมโอเคเดี๋ยวเรา warp กลับไปที่เลยที่อันนี้กันเลยนะครับผมนะไปส่ง quest กันนี่ฮะที่ผมบอกไปนะครับก็คือเอาหินชาวติ่งใส่อันนี้นะอันนี้จะเป็นตรงนี้อันเดียวแล้วครับพอใส่เสร็จแล้วก็ก็เข้าห้องมาเลยนี่อยู่นี่ครับผมปาครับส่ง quest กันนะนี่เรียบร้อยโอเคส่ง quest เรียบร้อยครับผมนะต่อไปครับไปหา string นะโดย string นี่ครับนั้นมันอยู่ที่อ่าเกาะ Desolate Deep นั่นเองนะเดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวเดินทางไปที่เกาะ Desolate Deep กันเองนะครับนะ Desolate Deep ก็คือถ้ำที่เราซื้อออลล่านั่นแหละคนดูนะเผื่อใครจำไม่ได้นะครับนะไปเดี๋ยวเรา warp ไปที่ Desolate Deep กันเลยนะสาม สอง หนึ่งไปทุกคนเตรียมตัวนะเดี๋ยวผมจะพา warp ไปที่ Desolate Deep ครับภายในสาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะนี่เรา warp มาเรียบร้อยแล้วครับผมนะนี่ครับไปเดี๋ยวเราต้องทำการตกหานะโดยซึ่งเบ็ดที่ผมจะทำการใช้ตกหาเนี่ยใช้เป็น carbon rod ละกันนะฮะ carbon rod แล้วก็ใช้เป็นเจ้าเหยื่อขยะนะก็คือมันเนี่ยครับต้องหาเป็น string นะโดย string นะครับโอกาสมันออกเนี่ยน่าจะน้อยพอสมควรนะโดยที่ผมจะใช้อ่ะนี่เซตนี้ละกันนะในการตามล่าหามันนะครับก็น่าจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการที่จะตกมันนะครับก็ไป timelapse ดีครับรออะไรครับทุกคน What the อ้าวเรียบร้อยครับผมสองทีได้โอเคไปครับผม <laughs> เรียบร้อย อะไรครับเนี่ยนะได้ไวเกินไปไหมนี่ครับผมอะไรอ่ะมาเราได้ quest เสร็จแล้วครับนะแล้วก็ string นะอยู่ไหนเออนะครับ string เมื่อกี้นี้เราเพิ่งตกได้ไปนะครับนี่ string นะครับที่มันต้องการนะเราก็เอาไปให้แวร์มา string นี่ไงครับผมเอาไปเลยแล้วก็เรียบร้อยครับผมได้ไปที่เรียบร้อยครับผมนะสำหรับเจ้าตัวเบ็ดชื่อว่า Silly Fun Happy Rod นั่นเองนะแถมได้เรือมาด้วยนั่นเองนะเดี๋ยวเราดูหน้าตาของเจ้าตัวอ่าเบ็ดนี้กันนะครับนะนี่หน้าตาจะประมาณนี้เลยนะครับนะโดยเดี๋ยวผมจะไปรีวิวในคลิป short นะครับนะนี่หน้าตาจะประมาณนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวมีเอฟเฟกต์ไหมเดี๋ยวขอปิด performance แป๊บหนึ่งนะอ่าไม่มีเอฟเฟกต์อ่านั่นแหละครับนะโอเคเปิด performance เหมือนเดิมดีกว่านี่ครับผมนะเดี๋ยวไปลองตกให้ดูให้ดูแล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะนี่ฮะถือทีนึงมันจะมีเพลงมาด้วยนะอ่าเดี๋ยวผมลองเงียบให้ดูครับมันจะมีเพลงนะอ่าไม่ต้องเงียบหรอกครับมันมีเพลงคุณดูไม่น่าได้ยินหรอกมั้งนะนี่ไปครับเดี๋ยวเราลองตกจริงนะดูเบ็ดเนี้ยเป็นเบ็ดที่ผมใช้ว่ากวนติงที่สุดเลยก็ว่าได้นะเห็นปะอ่านี่อาจจะปกตินะอ่าเดี๋ยวเราตกไปเรื่อยๆครับนะปึ๊บเนี่ยดูดิ <laughs> duplicate แบบบ้าคลั่งอะไรครับเนี่ยนะแต่ที่จริงแล้วได้แค่แองโชวีนั่นเองนะอ่าเดี๋ยวลองตกพลาดนะมันจะมีเอฟเฟกต์ในการตกพลาดนะอ่าเดี๋ยวผมลองตกพลาดดูนะนี่ผมจะไม่ผมจะปล่อยนะวืบเนี่ย <laughs> ขนาดตกพลาดยังยังเกี่ยวติดเป็นไงเฟี้ยวล่ะเบ็ดนี้นะดูครับผมนะมันก็จะมีอะไรที่มันกวนเต็งกว่านี้อีกไหมอ่ะเดี๋ยวลองหาดูครับอ่าอันนี้มีแค่ duplicate ผมว่ามันต้องมีกวนเต็งกว่านี้ดินะเดี๋ยวรอดูครับเห็นปะ <laughs> มีการหมุนหลอก control ให้ด้วยเป็นไงถือว่าเบ็ดที่กวนเต็งพอสมควรนะครับคุณดูเห็นปะดูดิคุณดูนะเบ็ดนี้เป็นไงบ้างนะครับทุกคนนะใครว่าเบ็ดกูกวนเต็งมากครับนะก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับนะโดยคลิปนี้เนี่ยผมขออนุญาตไปก่อนนะครับคนดูนะก็แบบอือหื บอกเลยว่าหนักหน่วงพอสมควรครับผมนะ อัดมา สี่สิบห้า นาทีนะครับ คลิปวิดีโอนี้อาจจะเหลือสักประมาณ สิบ กว่านาทีก็ว่าได้นะครับ ก็อย่าลืมดูคลิปผมด้วยนะครับนะคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้เหมือนการสอนก็เหมือนแค่บอกจุดแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะนะก็คืออาจจะไม่ได้พูดละเอียดมากเพราะว่าผมก็ทำด้วยแล้วก็หาด้วยนะครับ ก็คือทั้งทำทั้งหาทั้งสอนคุณดูนะทำหลายอย่างมากๆเลยนะโอเคไปครับคุณดูเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปวันนี้ต้องขอบคุณมากครับที่รับชมในวิดีโอนี้ไปแล้วครับผมคุณดูขอบคุณมากๆครับที่ติดตามกันในวันนี้ไปครับ see you again next time bye bye.